สวัสดีครับพี่ครับ
มึงว่ากระสอบทรายนี่สูงเท่าไหร่ได้
ไม่รู้อ่ะ เยอะอยู่อ่ะ
เดินบน
ดูมอไซค์ก็รู้แล้ว
ร่องน้ำ
ดู <laughs> ดีนะกูไม่เอารถข้ามมา <laughs> ถอยนะ กูถ่ายวิดีโอนะ
เหรอ
เออ
เอว ตอนนี้ฮะอยู่บน เรียกว่าไงอ่ะผนังกั้นน้ำมั้งสูงนะถ้าลงไปก็สูงประมาณเกือบครึ่งเมตรได้อ่ะแต่ก็ <laughs> เห็นว่าน้ำเยอะกว่าผนังกั้นน้ำ กำลังเดินไปเรื่อยๆมีทางรถที่ออกและเข้าผู้อพยพไม่รู้นู่นทางนู้นนู่นดูน่าจะน้ำเยอะ บ้านที่ต่ำจม
อ๋อ รถตำรวจหนีน้ำ
ไม่ไหวอ่ะ เราไปก่อนนะไม่ใครเฮ้ยนู่น
หยุด